ณ บ้านแห่งหนึ่ง คาฟี่คาฟี่ ดาว มาไปโรงเรียนได้แล้วลูก แม่คะวันนี้วันเสาร์หนูจะไปโรงเรียนได้ไงอ่ะ ก็ไปเรียนพิเศษไง อืม ก็ได้ค่ะไปก็ไปสวัสดีค่ะ ไปตั้งแต่เช้าเลย บ๊ายบายจ้า เอ๊ะณที่เรียนพิเศษ อ่ะสวัสดีจ้านักเรียน อ้าว วันนี้ดาวไม่มาเหรอจ๊ะ ไม่รู้ค่ะ อืม งั้นรอไปหน่อยอีกหน่อยก็แล้วกัน มาแล้วค่ะคุณครูขอโทษนะคะที่หนูมาสายอ่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ นั่งเลยจ้ะ ค่ะคุณครู อาจ้ะนี่คืองานที่นักเรียนทุกคนต้องทำนะจ๊ะ อ่ะ ทำได้เลยจ้ะ ค่ะ โอ้ย ยากอ่ะ เยอะด้วย ไปบอกครูใหญ่ให้ลดดีกว่า ลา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  คุณครูใหญ่คะ มีอะไรจ๊ะ เอ่อ หนูขอลดงานในห้องหน่อยได้ไหมคะ อืม เดอดาว หนูไม่ได้ส่งการบ้านครูมาตั้งหนึ่งเดือน แล้วจะให้ลดยังไงล่ะจ๊ะ เออ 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 เพราะฉะนั้นคือไม่จ้ะ ค่ะค่ะค่ะ ไปก็ได้ค่ะ อืม สอนอนอจ้ะ บ๊ายบาย.